ยังมาบังเฮาเมื่อวานนี่
ฮะ
นับหลายรอบก็ยัง 93 ได้นับใหม่อยู่บ่
ยังคือเก่า
82
นับอีกแล้วบ่
ได้นับใหม่อยู่บ่
ไปขึ้นไปเบิ่งบ่ไป
ไปขึ้นไปเบิ่งนำกันอีกไป
ไปครับ
ทางหันก็จะโซต้องมาบอกว่า
ฮะบ่ FC
ที่เพิ่นเขียนมาบอก
เพิ่นบอกอะไรเลยค่ะ
ใส่ ยางละแก๊สก็ได้แบบนี้
มีจักแถวอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็
หกหก60 เนาะ
2 4 6นับไปนี่ก็8 82
คำไปซี่นั่นมันนั่นบาดนี่
ตอนนี้จะเก็บ
เก้า บ่
แล้วก็นับเอาตัวนี้น้ำห้องทาอยู่ คือบ่เห็นมาเอากระเบื้องเขามานับเบิ่ง82
รวมแล้ว
สรุปแล้ว
ครบ82 แก๊ส
82 แก๊สเนาะ โอ้
น่าสิใช่ให้ว่า กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงวัดสุสุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนา อยู่กับเบาทองมีเพื่อนพี่น้องเลย
สบายดี
โดยเมื่อนี้พ่อแม่พี่น้องเลยทางสบุญกะ ได้เข้ามาเนาะที่บ้านของน้องแต๋วเมื่อคืนนี่กะโอ้หลังจากที่เอาคลิปนับกระเบื้องกับเบาทองมีเพื่อนพี่น้องเลย นับพอดีห้ารอบหกรอบ
นับ นี่แต่ก็ยังว่าไอ้นั่นอยู่
ยังว่า93 แก๊สอยู่เฮ้ยพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
จนทาง FC เพิ่นอยู่ทางลำปางแล้วก็ FC เพิ่นคอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะสบุญนับจังได้เพิ่นน่ะก็บ่ทองมีมันบ่ถึกและสบุญเพิ่นน่ะก็คิดบ่ถึกจังไดเนาะคือว่านับหลายรอบอยู่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเออน้องแต๋วมานับกะว่าเออเกินว่ะเนาะ
แม่น ว่าเกินคือกัน
โดยเกินคือกัน แต่จนได้โทรบอกทางห้านเพิ่นว่าให้มาเอากระเบื้องไปคืน
แม่น
เกินมา11แก๊สว่ะเนาะ จน FC ลำปางเพิ่นบอกว่าให้เข้าไปเบิ่งที่เพิ่นเดียนขึ้น ไอ้หาแถวเนาะหาแถวหันมีอยู่11แก๊ส แต่
แม่น
แถวหนึ่งหันมีอยู่แถวที่6นี่มีอยู่14เพื่อนพี่น้องเอ้ยมีอยู่14แก๊สแต่ ตัวหาแถวนี่มันมีอยู่11นี่มันก็ต้องอยู่55แก๊สเนาะ
แม่น
แต่ทาง FC เพิ่นก็เขียนมาบอกซะคักดีเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเขียนมาบอกให้แบบว่าแบบเฮาอ่านเห็นแล้วก็แบบคิดออกเลย
เขาคิดออกเลยวันนี้
อ๋อ เลยนะ
หันเพิ่นก็บอกว่ามันมีแค่6แถวมันมี6 7แถวเนาะ
แม่น
แถวที่6หันมีอยู่14เพิ่นน่ะมาใส่กันกับเป็น69แก๊สแต่ใส่ตัว13ตัวน้ำของน้ำกับบันไดนี่ก็ตกอยู่82แก๊สสบุญเลย
พอดีเป๊ะ
เข้าไปเบิ่งคลิปบัดนี้ทางสบุญเข้าไปเบิ่งคลิปสบุญย้อนคืนที่นับกระเบื้องกับบ่ทั้งมี โอ
แม่น้
ยเพื่อนพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เพิ่นได้คอมเมนต์บอกเมื่อวานนี่หลังจากนั้นหันก็ยังบ่มั่นใจอยู่ได้ค่ะยังบ่มั่นใจอยู่ยังเบิ่งคลิปเบิ่งได้เบิ่งอีกจน
แม่น
FC เพิ่นอยู่ลำปางเพิ่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าพี่เพิ่นแหละเนาะได้ ทักมาหาทางไอ้บินเจอร์ส่วนโต เพิ่นเขียนมาบอกแม่น เพิ่นเขียนมาได้ว่าทั้งมีไอ้ทั้งพี่เพิ่นเขียนมาทั้งน้ำพิงกับอันทั้งช่องแม่น้องน้ำพิงเพิ่นก็เขียนมาเมื่อวานนี่ทั้งพี่อันอยู่ลำปางอะเนาะ เขียนมานี่เด้ เพิ่นลบออก เพิ่นลบบอกแล้วเนาะ FC คนนี้แหละ
เพิ่นลบแล้ว
โดย เพิ่นเขียนมาบอกไว้ว่าให้เฮาเบิ่งเข้าไปเบิ่งง่ายแล้วก็เข้าใจง่าย
แม่น
โดย แล้วก็ FC คอมเมนต์มาใต้คลิปก็หลายเฮ้ยพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็ว่าทองมีให้เข้าไปเบิ่งอีกรอบเด้อเพิ่นว่า ย่านมันบ่ถืก
ก็เฮาก็คิดว่าย่านทางฮ้านเพิ่นก็เสียหายเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันนั่นเกินมาตั้ง 11 แก๊สจังซี่นะ
ย่านเพิ่นลบทุน
แม่น เฮาก็เช็คแล้วเช็คอีกสามรอบสี่รอบ
จักอีคือแบบคล้ายๆ แบบคือมีหยังมาบังตาได้
แต่ห้องน้องแตวก็ขึ้นมานำกันเนาะ แม่น ตอนนั้นน่ะ ก็ยังว่าอีนั่นอยู่
ยังว่าอยู่ จนมั่นใจว่า 90 93 แก๊ส จนได้โทร จะได้โทรบอกไปทางอันน่ะ ทางฮ้านเพิ่นว่าจะเอากระเบื้องมาเกินว่ะ เกิน 11 แก๊ส ให้มาเอาเด้อ เป็นมื้ออื่น ให้เขามาเอา แต่ว่ามื้อนี้หั่นสาวบุญสิออกไปได้ว่าอย่างหนึ่งก็เป็นห่วงทางน้องเพิ่น แม่น เป็นห่วงทางน้องแตว
บ่อยากให้เขามานะ
ค่ำแล้วบ่อยากให้เขามา เป็นห่วงน้องแตวแหละ เพราะว่าเขามาเอาก็ต้องเป็นผู้ชาย แม่น เขาก็เลยเป็นห่วงน้องสาว เป็นมื้ออื่นเฮามาฮอดแล้วสิโทรให้เขามาเอาเด้อ พอเมื่อคืนนี่เข้าไปเบิ่งคลิป แล้วก็เข้าไปนับทบทวน แล้วก็บวกลบคูณหารบัดนี้ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวก็ว่าทองมี หรือว่าคำอะไรเนาะ คำก็ว่าทองมีว่าเฮานับจังได๋ นับสามรอบสี่รอบก็ยังเป็น 93 แก๊ส
93 อยู่
แม่น
แม่น ก็บ่ได้ตกได้ 92 ก็ยังว่า 93 อยู่ <laughs>
โอ้ย จักอีหยังคือคล้ายๆ ว่ามีหยังมาบังนี่เนาะ
แม่น
หรือว่าเฮาตื่นเต้นดีใจนำน้องแตวบ่ หรือว่าจังได๋ เฮาก็ยังบ่ฮู้ พ่อพี่น้องเอ้ย แบบ คือมีหยัง คือง่ายๆ คือคล้ายๆ ว่า นับจังได๋ก็ว่าช่ำนี้
ก็ยังคือเก่าหั่นนะ
แม่น แล้วก็สองคนอีกได้ แม่น แล้วก็ถามน้องแตว น้องแตวมานับเบิ่งดู น้องแตวก็แม่นแหละว่ะ
แม่น น้องก็เนาะ
จน FC เพิ่นคอมเมนต์มาหลายแหละ เข้าไปเบิ่งจังใดกะทางเฮากะนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย คือผลดีของเฮาเนาะ เฮาเฮ็ดตัวเฮาเองนี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮาเฮ็ด เฮานับผิดเนาะ FC ผู้เพิ่นเบิ่งนี่ฮู้ แต่เพิ่นก็บอกเฮาพ่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละผลดีคือมี FC ฮักแพงเฮา
FC นี่เพิ่นก็สิเป็นเหมือนเงา เป็นกระจกนั่นแหละ แม่น ช่วยให้เฮาส่องเบิ่งว่า
แม่น
คอยเตือนคอยบอกเฮาตลอด
คอยบอกคอยเตือนนะ เฮาก็ฮู้ว่าเฮาผิดหรือถูกเนาะ ถ้าบ่มีเพิ่นนี่เฮาก็ว่าเฮานับ
บ่ฮู้แหละ ก็ว่าแม่นนะนี่
สิให้ทางฮ้านเพิ่นมาเอาแล้วก็เสียเวลาเพิ่นอีกแล้วนี่
ก็ยังคิดว่าแม่นอยู่แหละ แม่น จนถ้าเข้าไปพุ่นแล้วนี่
โดย ป้าจังใดก็เข้าไปนับนำกันอีกรอบพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เข้าไปนับนำกันอีกรอบ จังใดแต่ว่าสาวบุญเข้าไปเบิ่งหั่นแม่นความ FC เพิ่นดีๆ เนาะ
แม่น แค่
โดย
อัน พี่เพิ่นเขียนมาบอกนี่เขาก็คิดพ้อแล้ว
เขียนมาบอกปุ๊บ ข่อยก็เข้าไปเบิ่งคลิปเลย ได้บอกว่าอันเมื่อคืนนี้ แล้วก็โอ้ย แม่นดีๆ พี่เอ้ย ขอบคุณพี่หลายๆ เด้อว่า เพิ่นก็ได้บอกว่าพี่เป็น FC แล้วว่าอยู่ลำปางเนาะ แล้วก็ FC หลายๆ พ่อพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นคอมเมนต์มาใต้คลิปนี่แหละ ทางจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ที่คอยบอกคอยเตือนตลอดมา แล้วก็มีคนที่ฮักแพงเฮา พ่อพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละที่เฮาทำความดีเนาะ เฮาก็เห็นเพิ่นก็ได้บอกไว้เตือน เฮาก็ดีใจ พ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปซั่นบ่ทองมี ลงไปนับนำกันอีกก่อน
ลงไปเบิ่งอีกบ่
เนาะ มาฮอดแล้วตอนนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นเฮ็ดหยังแน่ คือวันนี้คือหลายแท้ วันนี้ทางอยู่วัดพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นรวมกันบ่เนาะ เพราะว่าจอดรถอยู่วัดมื้อนี้ ฮะ สิผิดหรือว่าจังใด แต่ว่าทางสาวบุญว่าแม่นความเพิ่น สาวบุญก็ว่าต้องมีนับผิดอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ทางบ้านเพิ่นนั่งรวมกันอยู่ทางพุ่นเนาะ โอ้โต ทางทีมงานพ่อช่างเพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ โอ้ กำลังผสมจุดเจียดอยู่เลย โอ้ เพิ่นมาเทกันเปื้อนให้น้องแต๋วมื้อนี้ ที่เราทั้งพ่อช่างบ่ได้มาได้มื้อนี้ โอ้ มาคนเดียวบ่พ่อ โอ้ คือเห็นคนเดียว
อยู่รวม
เพิ่นเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
รวมเงินบุญนั่นแหละ
โอ้ รวบรวมเงินบุญ ที่ว่าคนมาหมู่มาทานนั่นบ่ โดย
เหลือเท่าไร ใช้จ่ายเท่าไร
ใช้จ่ายไปเบิดเท่าไร เหลือเท่าไรเนาะ เหลือเท่าไรก็ที่มันขาดเคินก็จังใช้จ่าย อ้ายมาสี่คนมื้อนี้ เทแล้วนี่ คิดว่าทางพ่อช่างบ่ได้มาได้มื้อนี้ ว่าแต่กำลังตื่นเต้นเรื่องกระเบื้องอยู่
แม่น
แล้วน้องสาวเฮาน่ะ เออ แต่เว้ย มานี่ มานี่ มีงานเข้าเอื้อยแล้ววันนี้
นี่ เฮ้ย มา ไอ้นั่นน่ะบ่ นอน
<laughs> มานับนำกันอีกรอบ โอ้ยเนาะ จังใดกะเฮาคือว่าอันใดพ่อพี่น้องเอ้ย นี่แล้วเนาะ เฮาได้ฮู้ได้หยังกะย้อน FC นี่แหละเนาะที่เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาพี่ มาพี่ มาพี่ลูก
โอ้ มันล้นหลายเด้เนาะ หมากอันนี้
คือบ่จับเนาะ
บ่ได้หดน้ำมันบ่ หดอยู่นั่นน่ะ
หล่นแทบสิเบิดเลย
โดย
โอ้ สบายดี
เอ้ย หัวเอกเอ้ยเพิ่น
ดีกว่าตู้ก่อนลูก
นี่ก่อน นี่ก่อน ประตูไปนั่นน่ะ
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้า
ทุจ้า ทุจ้าไหม
ทุจ้าไหม
ป้ากับลุงเมื่อได้นี่บ่ทุจ้านี่
ทุจ้า
ทุจ้าก่อน
จะได้ลงมาปะ
ป้ากับลุงเมื่อป้าใด นี่
แม่น้อยแท้เนาะคือแม่น้อยแม่น้อยแบบมันเพิ่นจำแม่น้อยหน้าล่างอะไร เอาในปูนทั้งบ่เตียงเพิ่นซื้อมาให้ว่านนี่บ่
เลย
จักสอบเนาะ
แปด
8 สอบ พอบ่8 สอบ
เอาสองสอบ
หืมตัวเก้าซองพอดีเป็น10เนาะ โอ้ย ยังมาบังเฮาเมื่อวานนี่ ฮะ นับหลายรอบก็ยัง 93ได้นับใหม่อยู่บ่
คือเก่า
82
นับอีกแล้วบ่ ไปขึ้นไปเบิ่งบ่ไป
กันอีกไป
ไปครับ
ทหารก็จะส่งต้องมาบอกว่า
ฮะบ่ FC
ที่เพิ่นเขียนมาบอกแน่ มาขึ้นมาขึ้นมายู่ขึ้นมา ได้บ่ ขึ้นมา เฮ้ยลุงถ่าเด้อ
ใส่แต่10แก๊ส
นี่บัดนี้น้องแตวเฮ็ดซี่นั่น
ก็เอาออกภายในยางละแก๊สก็ได้
มีจักแถวอันนี้ 1 2 3 4 5 6 6 60เนาะ
4 6นับเป็นก็8 82
คำเอเป็นซี่นั่นมันนั่นบัดนี่
อันนี้จะแก๊ส
เก้าบ่
แล้วก็นับเอาตัวนี้นะ
บ่ว่าไงว่าสิพ่อตัวนี้หั่น69แม่นบ่ตัวขาวนี่
แม่น
เอานี่แถวละ10แม่นบ่
แม่น
แถวละ10แหละมันมีอยู่แถวก็60
69 แม่น
แต่ตัวนี้9แก๊สเป็น69แล้วใส่ตัวนั้น13
13แม่น
ถือแล้วประมาณนี้ได้มันตัวนี้ก็10บาทนี่เนาะ เมื่อวานนี่เพิ่นมาตั้งตัวนั้นเทินขึ้นไว้อีกแล้วเนาะ เบิ่งนับไปเลย
คิดบ่เคยนับว่านี่หาเทื่อกับหายเจ้า
เออ
นับแล้วนับอีกแล้วก็คิดว่าตัวแถวมี11แก๊สนะมันมี6แถว
แม่น
แต่ตัว14น่ะแถวนึงน่ะเป็น7แล้ว8ตัวนั้น
มันก็เลยเกินคิดว่ามันเกินมีหยัง
เออ เลยทางเพิ่นคอมเมนต์มาบอกทำบุญเลยแม่นแล้วเพิ่นว่าตัว11แก๊สน่ะมีแค่หาแถวเมื่อวานนี่นะ6กับตัว14แก๊สนั้นแล้วก็7ตัวนั้น7ตัวกระเบื้องตัวปูพื้นนั่นห้องน้ำนะ
แม่น
แล้วเอาออกจากบนหันแล้วก็มาไปแล้วก็นับ
เมื่อวานนี่นั่นอ้ายจะโจมลงว่าสิเฮ็ดแบบคือเจ้าเฮ็ดได้ไดเจ้าบอกว่าแม่นว่าบ่โจมลงก็ได้แม่นแล้วว่าก็เลย
ตื่นเต้น
แม่ก็เลยปะโจมขึ้นมาไว้อีกคือเก่า
จังแม่นตื่นเต้นคือว่าเมื่อยอยากกินข้าวจังไรเมื่อวานนี่เพราะว่า
ก็
กินข้าวเลย
โจมกระเบื้องได้ตอนนั้นเนาะมันเหรอ
กับฮ้อนแบบนี้
มันโอ้ย
จังแม่นจังไร
ก็มาเบิ่งแต่ว่าเบิ่งแล้วแล้วก็ส่งบอกแต่ ได้ว่ามี82แก๊ส
แล้วก็เอ้ยฮู้แต่เมื่อคืนนี้แล้วเอ้ยเข้าไปเบิ่งคลิป FC เพิ่นเขียนมา FC ทางอยู่ลำปางแล้วก็ FC เพิ่นคอมเมนต์มาใต้
แม่นคอมเมนต์มาก็หลาย
หลายขนาดเมื่อวานนี่
คอมเมนต์มาก็หลาย
ว่าสมมุติก็ว่าต้องมีตาลายเหรอ
เพิ่นว่านับผิดแล้วเพิ่นน่ะ
ยอมรับเลย ยอมรับไปดีตาลายเลยว่าจังหยังนับแล้วนับอีก
แตกอันนึงบ่เป็นหยังเนาะ
มันแตกไหม
นี่เนาะ
โน้ตัวมันได้เพิ่นยังสิตัดอยู่ดอกนะ
โอ้ มันเอาไป ตัดอยู่
มัน
มันใช่เจน้ำน้ำเดียวมันเป็น
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง อันหนึ่ง
เพราะว่าฉันนั่นได้
เดี๋ยวเพิ่นสิตัดออกอยู่แล้ว
ใส่น้ำมันมาเต็มอยู่แล้ว
ห้องหาอยู่เอ้ย คือบ่เห็นมาเอากระเบื้องเขามานับเบิ่งเออ82
ที่ว่าเพิ่นบ่มาฮับนี่เขาบอกว่าเขาเข้าไปฮอดได้สิโทรบอกเพิ่นเนาะ
เด้อมานี่เด้อสิฮู้เป็นยังเพิ่นยังบ่เข้ามาเอามื้อเช้านี่เอ้ยโทรหา
เออ
ว่ากระเบื้องน่ะครบแล้วข่อยฮู้แล้วว่าข่อยเข้าไปเบิ่งคลิปอยู่แล้วเข้าไปเบิ่งคลิปแล้วก็เข้าไปเบิ่งอัน
ก็ไปเบิ่งกล้
กล้อง
เออ
องเวลาเพิ่นโจมมาเพิ่นน่ะเวลาเพิ่นโจมขึ้นรถนั่น
เพิ่นจมขึ้นรถแล้วเพิ่นมีกล้องแล้วก็เพิ่นถ่ายคลิปไว้อีกเพิ่นว่าเบิ่งแล้วเบิ่งอีก 82เพิ่นน่ะเอ้ยคือว่าอยู่แล้วเพิ่นน่ะ
แล้วก็ นับแล้วก็ 82แล้วว่ะเลยบ่เอาเข้ามาเอาแล้วว่ะ
จะหายจะโทรมาอีกรอบนึงก่อนเหรอ
<laughs> โอ้ย
มันบาดนะลูกอยู่ดีนะกระเบื้องนะ
จะ แต่มันสิบาดมือเพิ่นเด้อ
บางลมถูกเด้อ
มาให้ลุงมาโอเค
ขอบใจ
ขอบใจโอ้ย
แช่ว่าเสียมันนะ
นี่แม่นเดี๋ยวเพิ่นจะไปจับถึกอันนั้นบาดมือ
สรุปแล้ว
สรุปแล้ว
ครบ82 แก๊ส
82 แก๊สเนาะ โอ้
แม่สีใช่ให้ว่าวาน ป้ากับคนชลมุนเลยเมื่อวาน
ว่าแล้วก็ว่าสิเฮ็ดจังซี่แล้ว
กับพอดี
เพิ่นให้
แม่นเพิ่นให้เพิ่นยังก็ได้ นั่นไปแน่ก็
มันแบบ คือแบบมั่นใจจังได้โทรหาเพิ่นว่ามาเอาเนาะ
ค่อยนั่นจนงับประตูแล้วก็มาเปิดประตูยังมาอันนั่นเบิ่งอีกอยู่ก่อนสิเมื่อน่ะก็ยังมันก็ยังคือเก่าหั่นนะ
บ่แม่นมีแนวหยอกเอื้อยบ่
มัน
ฮะ
บ
ยันว่ามีแนวหย่อกเอื้อย
มีหยอกหรอกเฮานี่เองนี่แหละ
ให้หยอก เอาเว่าเองยังว่าได้ทุกคน
เฮาผิดพลาดเองนี่แหละ
ผิดพลาดตาไล่หิวข่าวนะบ่ได้กินข้าววานนี่
เขา
ใจมาให้ลุงมา
ก็
เดี๋ยวลุงเอาละ
ยอมรับดีๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่แล้วก็คือบ่ได้ผิดพลาดเนาะ
แม่น
นับแต่ว่า คิดจังไรมันมีอัน6 7แถวตัวนั้นหาแถวนึง
จนเอาโทรศัพท์มาไอ้นั่นลบ
ไล่
บวกคูณหารก็คือเก่าออกคือเก่า
บ่ที่ลบหันที่ลบอันที่คูณหันคือคูณตัวที่ว่ามี11แกนหัน6แถว
แม่น
แต่จะมาเพิ่มใส่ตัว14แกนหันแถวนึงหัน
ก็เป็น7
8 80พอดี
เป็น7แถวเลย
แต่มาใส่ตัวนี้13เป็น93แก๊สบาทนี่ แต่บ่ได้เบิ่งรายละเอียด
แท้จริงนั่นตัว11อันตัว11แก๊สนี่มันมี3 3อัน9อันนี้บ่5แถวบ่
หาแถว
5 แถว ตัว11นะ
แต่มา
สรุปแล้ว แม่นไปพี่น้อง
ตามที่เฮาสั่งเป๊ะ
เพราะว่าคลิปลงเมื่อคืนนี่เอาลงแล้วก็ FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าสบุญก็บ่ต้องมีตาลายบ่เข้าไปนับใหม่เด้อเพิ่นน่ะ
แม่น
เอาเบิ่งแล้วเพิ่นว่ากระเบื้องตัวสีขาวหัน69แก๊สหนึ่งได้สบุญเพิ่นน่ะ แล้วก็ใช้กับตัวนั้น13ก็เป็น82นึงเพิ่นน่ะนับจากได้ฮอด93แก๊ส
แม่น
จังไรก็ยังว่ายังงงอยู่ตอนนั้นนะ
แม่น ยังงง
แม่น
ยังงง
จน FC ทั้งพี่เพิ่นอยู่ลำปางเพิ่นได้เห็น
พอเราเขียนมาบอกแล้วมัน
เขียนมาบอกแล้วคิดเห็นภาพเลยวันนี้ครับเบิ่งคลิปคืนย้อนหลังวันนี้แม่นี่ดี เกือบ ทั้งห้างเพิ่นกลับมาเอาแล้วเพิ่นให้เฮา
เออ เราก็ว่าอยู่เราบ่ไปเราบ่มาหรอกเราอ่ะ นี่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 เออนี่นี่นี่มามาเหรอ
อายุ
เอา
มา
ให้กินยังคือคนตัว
ขอบใจ
บอกอุดยุง
ขอบใจเด้อ
ฮะ
อุดยุงสิเอาลูกนอน
อูดยุง
เลย
ป้าสิเอาลูกนอนเอาคน เต็มเลย
เนาะ บ่ใช่ฮะ ฮะเอา
ยุงอะไรโอ้ทางพ่อสร้างเพิ่นมา เทกันเปื้อนมานี่เนาะ
เฮ้ย
นอน
อยู่ไปอยู่เด้อ
ไม่ได้เอาลงเลยเนาะเพราะว่าจะใช้ทั้งนั้นไปกับเพิ่นมาปรับหน้าดินทั้งพี่อีก
อืม
ปรับหน้าดินแล้วปรับบ่ได้ก็กันเปื้อนมันก็บ่งามมันก็บ่ตรงนะ อันนี้เพิ่นก็กำลังกระด้วงกันอยู่เนาะ
แม่น
ไอ้สันไว้พี่น้องเลย หายแล้วหายของใจแล้วเมื่อคืนนี่กลัวจะนอนถึงเที่ยงคืนเลยยังไม่นอนคืนนี่
หายข้องใจละ
นั่นคือบ่
เรื่องกระเบื้องเจ้านี่
เด้อ
แม่นเอ้ยตื่นเต้นว่า
ตื่นเต้นดีใจแทนอยากกับพี่อยู่จักเนาะโอ้ยที่ผ่านมาก็ซื้อมาหลาย
เออ ปากกาเฮ็ดมานี่ก็บ่แม่นน้อยๆเลย
หลังอยู่แม่น บ่แม่นหลังแรกแต่ว่ามันแบบนับผิดจังได
เมื่อยน้ำเนี่ยก็ไปจักแล้วโจมกระเบื้องในเมื่อวานนี่
จนกระเบื้อง แต่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยว่านนี่
แม่น
เป็นที่ว่า กินข้าวแต่เช้าเนาะวานแล้วก็ไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อวานนี่
แม่น
หรือว่า
แล้วกินข้าวหุงใช่ไหมเมื่อวานนี่น่ะ ข้าวเจ้า
แล้วเป็นคือว่าบ่อยากเข้าไปยังเลยเมื่อวานนี่
อืม
แค่ว่านับเธอเดียวก็บ่ว่าเนาะถ้าผิดแต่ข่อยนี่ก็บ่ว่า
แม่น นี่นับสองสามรอบ
ว่า มาเบิ่ง กระเบื้องแล้วก็ย่างไปในบ้าน น้าสาวก็สีเดียวกันนี่
สาวให้
น้าสาวแหละเพิ่นว่าบังเอิญอะไรหั่นนะ
สาว เจ้าก็สีเดียวกัน มันเป็นชื่อห้างเดียวกันไม่ใช่จ้ะ
โล ก็เลยสีเดียวกันแล้วก็สีก็เพิ่นแก่กว่าหน่อยนึง
ไผ
โอ้ สาวพูดนะแนะนำให้มาเตียงหาเจ้าอยู่เลยบ่
เออ
ยังของป้าอันนี้
เออของป้าได้น่ะ
เอารถ เพิ่นอยากเพิ่นชี้เพิ่นบ่คิดเพิ่นบ่มัก
เออ เป็นญาติเป็นญาติ
อ๋อบังเอิญที่เฮือนใกล้ๆกันเอาเฮือนเพิ่นอยู่ไส
อยู่ในหั่นแหละ
อยู่ในพุ่น
เลย มันกกละมุด
ยังลูกยังมาป้าเฮ็ดได้ไหม
มันเป็นหยังมันล่มบ่
อย่างนอนอย่างนอน
ฮะ โย่โย่ไปโย่ก็นั่งไปขี่
โอเคโอเค
อายุ เอาไป
เออ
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 ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเลยหรือว่า ทางห้างเพิ่นก็พูดแล้ว
แม่น
โทรบอกเพิ่นเลย นี่
ลุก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 
ร่มนี้เลย
ลุกไว้ลูก ลุก
ยังบ่ทันนอนอยู่
อ่ะ
มื้อนี้กินข้าวแล้วบ่
ยังแต่จิจักสิกินยังมียังกินบ่ได้วิวมาเลย
กินแต่ปลาแห้งนั่นแหละ
ไปแห้ง อ๋อไปซื้อหมูม่วงมากินส้มกับบ่มีมาเลย
แม่น
มีทางมา
ไปซื้อเฮือนเพิ่นไป ไปซื้อเฮือนไผจึงเจ้าไปเอาตอนนั้นน่ะ
ไปเจ้าต้องไปน้ำเจ้าต้องขึ้น
เออบ่สูงบ่
มันสูงเนาะแต่เนาะเอาบ่ได้เนาะ ลุกไปลุกลุกลุก เอออย่าได้เป็ดบ่ลูกเออเก่งเก่ง
เดี๋ยว
เออ
จะไปเอาเนาะ
เนี่ยแมน
เดี๋ยว
เราอยู่บ้านบ่เดี๋ยวพี่เรามาพี่เลยเนาะ
มาพี่บ่เออเรามาพี่แล้วมัน เราเป็นนี่
เป็นรวม เงินบุญ
นี่
ไปทันเดี๋ยวเราเบิ่งทางพ่อเพิ่นเทกันเปื้อนกัน เทถึงจะเข้มนี่
เอ้ยว่าบ่นั้นนนบ่
แม่น
แม่นเพิ่นท่านได้นั่นบ่ ฮะ เพิ่นท่านได้ปาดบ่จบบ่หรือว่าปาดแล้วบ่
ปาดได้นี่
แล้วบ่ได้บ่
แม่น
นู่น
ที่นู่นมานี่เลย
แม่น
พอมันดำมึงอีกเนาะ
เออเพราะมันยังอ่อนยังอันนี้
แม่น มันเพราะว่าการเปื้อนเนี่ยมันอังตอนนั้นแหละตอนมัน ฝนตกฝนดินพุ่นแหละ ช้าเบิ่งชื่อสิหันมันก็อยู่นู่นนี่นู่นนึงเนาะ
นู่นนี่
แต่มันนั่นค่อย เนี่ยทั้งบ้านน้องหนิงก็แตกคือกันเอ่ยชื่อ
จนชื่ออันนั้นไปอุด
ชื่อทางหนึง มาอุด มันแบบนี้เนาะทุกลังเนี่ยมันต้องมีหม่องอันนั่นแบบว่าคล้ายๆจะเป็นแบบดิคือมันยุบบ่ แบบพอสาบไปแล้ว แตกหน่อยแตกลายแต่เฮ้ยแม่น้องหนิงยังแตกลายเนาะหมองช่วงเสาร์เนาะ
มันยุบคือว่าจะเราบ่เข้าใจ
แล้วก็ เนี่ยได้ชื่ออันนั้นมา
อันนี้มันแตกครับนี่นั่นเยอะสิพอทาสีก็ไปลุบแล้ว
ดึบ
มันน้อยซำนี่
มีซ้ำนี่บ่ ทางฝั่งนั้นบ่ได้มีบ่
มีกัน
แต่ว่าแตกซำนี่บ่
แตกลายบ่
โอ้ยซำนี่นั่นทาสีนั่นมันก็สิบ่เห็นถ้าแตกห้อยใหญ่นั่นบ่นั่น
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเพิ่นอยากนอนได้พุ่นน่ะเอาไปนอน
เวลาเด็กน้อยอยากนอนเลยตอนนี้
แล้ว หาตีแบะ
แล้วช่วงนี้เนาะ
ตีแบะไปอยู่
ไปไปไปอาบน้ำนอนไป
ไปอยากนอนได้พุ่นอยากนอนแห้งได้ บ่ไปนี่ชื่อนะ ไปรอเบิ่งวังอันนั้นบ่อนอันนี้เพิ่นนี่ เบิ่งเทนี่
นี่เพิ่นใส่ท่อให้บ่น้องนี่ ขอต่อบ่
โอ้ต้องไปซื้อขอต่อได้ใส่นะ
ให้น้ำไหลลงมานี่เด้อท่อน้ำเสียเนาะ จะได้เททับเด้
แม่น
เทกันเปื้อนต้องใส่ขอต่อเททับท่อนี่ไหลออกมาบิดเลย ลุแท้เลยชักผ้าเลยเนาะ ปุ่นอาบน้ำปุ่นมันจะไปอันนั้นได้นี่
แม่นเด้อเนาะ
แต่งซุปเปอร์แมนอยู่ตอนนี้หลานชาย
ไปทางพุ่นไป
ป้าก่อน อาบน้ำมาลูกเด้อ
อาบน้ำนอนซะมื้อนี้
กินนมนอนเด้อ
อาบน้ำก็ชื่นนะบาดนี้
บ่สบายตัวเด้ แม่เจ้าหาเงินได้ซื้อพัดลมให้นอนบ่ได้มันร้อนนะ โอ้ยมันร้อนเลย
แม่น
เท่ขึ้นเท่ขึ้นจากเส้นนี่พอ
บอนสี่บอนห้าบอนหกก็มี
มันดินมันบ่เสมอบ่ แต่หม่องนี้มันอยากต่ำหน่อยนึงเนาะ ลุกก็ยังสิปรับมาอีก หม่องสี่หม่องห้า หน้าดินมันหม่องนูน มันต้องได้ปรับ
ปรับขึ้นเลย
คือบันไดนี่เขาต้องได้เทอีกบ่ หรือว่าบ่ได้เทบ่ หาหมู่ให้คนเดียวไหวได้เมื่อยเนาะ มาเบิ่งกระเบื้องเมื่อวานนี่คิดว่าเพิ่นมาส่งเกิน แต่จริงหันบ่ได้เกิน
โอ้ยเขาแห่งไร เขาขึ้น
ไปงานลงทุนดิ ไป มีแต่ประมาณนี้ให้พี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็ทั้งสบุญก็ได้เข้ามาเบิ่งแล้ว หายของใจแล้วให้พี่น้องเลยแต่ก่อนอื่นก็มีแต่ว่าขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC เปิดทุกคนเด้อที่เข้ามาแนะนำแล้วก็เข้ามาบอกในคอมเมนต์เนาะใต้คลิปแล้วให้พี่น้องเลยถ้า FC บ่บอกทางเฮาก็ สิได้คิดว่ากะโลนี่เดือมาหรือว่าเกินมาแหละเนาะโอ้ยแต่เข้ามาเบิ่งอีกรอบหนึงก็แม่นดีๆค่ะพี่น้องเลย ไปสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุๆทุกคนไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี